กูได้เจาะเวทแล้วนะเพื่อน บอกเลยว่าโคตรแรง PJY Gamer เสนอตอนวันหนึ่งเบาดั้มถูก buff ให้ skill 2 เปลี่ยนจากกายภาพเป็นเวทมนต์แบบนี้เราก็ต้องลองสายเจาะเวทนะสิครับ skill จะรุนแรงขนาดไหนให้เสือพายโดยลำโพง อย่าพึ่ง อย่า อุ้ยอุ้ยผิดด้าน เอาดิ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 
ด้านด้านโอ้ย
อุ้ยมันมีเอคิวระวัง โอ้อยากได้อลิสว่านิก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 
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า โอหัง แน่จริงก็เข้ามา
มันไอคิวกูชัวร์เลย เอา
เอา
เอา เอา งง อะไรของมัน นี่แบบกูเตรียมตัวตายแล้วเนี่ยทำไมมันไม่เอคิวกูวะ ใจดีจังวะ ฝั่งนู้นใจดีวะอ๋อ มันเห็นว่ากูเป็นแท้งเหมือนกันไง ใจดี
ก็เลยแบบเออไปปล่อยไว้
พลังแห่งมิตรภาพก็อย่างนี้แหละครับน้อนๆมิตรภาพแบบ มันไม่ใช่แค่คำพูดครับ มันคือถนน เฮ้ย เอาแล้วอย่างนี้เกมนี้กูก็ออกนะไม่คุ้มแล้วดิ สเปียร์ลองไม่คุ้มอะ ยังไงก็ตามเอาไกอาก่อนแล้ว เวทแม่ง เฮ้ย เอาตูเลนตูเลนตูเลน เออ เด็กน้อยเด็กน้อยเด็กน้อย งัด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 เอา
ป้อมปิดป้อม ปิดป้อมไม่โดนถอยดีกว่าไม่โดนถอยดีกว่า
เฮ้ยกูว่าเซฟิสมันไม่ใช่ตัวที่เราจะไปปิดป้อมโถมได้นะ
ปิดป้อม เราปิดป้อมแล้วเอาป้อมดีกว่า
แค่นี้พอแค่นี้พอเออปิดป้อมเอาป้อมดีกว่า เวทเวทมัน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 
เฮ้ยอ้าว
อ้าวอ้าวมันทะลึ่งทะลึ่งมันทะลึ่งมันทะลึ่งมันทะลึ่ง มันทะลึ่ง
โลไปแล้วหนึ่งที
ทะลึ่งอ่ะทะลึ่งอ่ะทะลึ่งอ่ะฮะรู้จักเบาด้ามโนหนึ่งเป้านอนๆนี่มึงเห็นอาวุธกูบ้านิกเห็นว่าเห็นอาวุธเบาด้ามป่ะเนี่ยทำมาจากบล็อก copper เนี่ย
บล็อก copper เลยเหรอ
เอาบล็อก copper ครับเอา
บล็อก diamond บล็อก diamond เนี่ยดีกว่าบล็อก diamond ดีกว่า บล็อก copper มันทองแดงมันไว้ตกแต่งบ้าน
นั่นแหละนี่ไงเขียวๆไง
ต้องเป็นบล็อก diamond บล็อก diamond enchant ด้วย enchant +10
เดอะบีทต้องมาแล้วอย่างนั้นโอ้ยบนโอ้โหอะไรวะเนี่ยโอ้โหมันโหดร้ายกับเพื่อนกูเกิน บังให้มาดิ เฮ้ยนิก
โดนไปนิดหมด
เอาโอ้โหเชี่ยไม่โดนตูเลน
ไม่เป็นไรได้ carry มาหนึ่ง
อ้าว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 เรียบร้อยเอาดิสโลว์ป่ะ
หมดแล้วหมดแล้วกูเป็นแทงให้
ตามมาหนึ่งโอเคงัดงัดงัดสวย กลางกลางกลางอย่ากลางแตก มึงน่าจะกันอยู่นะฝากด้วย เอาบวน อย่างนี้มันต้องออกของ กึ่งแท้งกึ่งเวท นี่เลย กึ่งแท้งกึ่งเวทมีเจาะเกาะเวทซอลิงออร่า เอาหน่อยเอาหน่อยเพื่อนเอาหน่อยแกลี่มันแกลี่มัน สวยครับ ก็มาดิครับนอนๆอ้าวครึ่งหลอดครึ่งหลอด อย่าทำ carry ผมอย่าทำ carry ผมอย่านะอย่านะ เล่นแบบคล้ายๆหน่อยนะงัดเอาเพื่อนเอาเพื่อนเซฟิตนิดเดียวอุ้ยอุ้ยเจ็บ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  โอ้ซีจะจัดเลย พอจะตีป้อมได้ปะวะ เหมือนเพื่อนจะจับ
หน่อย
หน่วยกูตีได้อยู่มั้ง วิมอทอสปิดล่างมอทอสปิดหลัง
เฮ้ยหลังเข้า
หยุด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 
เฮ้ยมันจะ execute แล้ว
หยุดใจไว้ก่อนในใจผมร้อนจะทนไม่ไหว จะตันคุณแล้ว พวกนี้มันต้องโดนเบาดั้มเจาะเวท มาดิครับ สวย สวยงามพระรามเจ็ดอุ๊ย อุ๊ยว่าไม่ใช่ละเจ็บว่ะ ชวาบ โอ้ย เจ็บจุงกระเบย เฮ้ย Holy Dragon had been defeated. เฮ้ย กูได้เจาะเวทแล้วนะเพื่อน บอกเลยว่าโคตรแรง โห โห โห
อืม
กูเผาคีปดอลละ700อ่ะ
<laughs>
เฮ้ย
โคตรแรง
เอาของแค่นี้เลือด12,000แล้วหรอ เฮ้ยเอาจังวะ ออกของแค่นี้เลือด12,000บ้าไปแล้ว บ้าไปแล้วบ้าไปแล้วมาดิน้องอลิส เฮ้ยจับเด็กได้หนึ่งคนจับเด็กได้หนึ่งคน
เลยจัดเลยจัดเด็กเลย
จับเด็กได้หนึ่งคน
เฮ้ยมีหยุดป้อมให้
สวย อ๋อทุบ ทุบ ใจเย็นพี่ ทุบ ทุบทุบ สวยงามพระรามเจ็ด จัดเลยเพื่อนเดี๋ยวป่าค้ำให้จัดเลยจัดเลย จัดเลยครับจัดเลยครับจัดเลยครับสวยครับ เอ้ย ว่าอยู่กันทำอะไรวะเนี่ยถอยเถอะ คลิปไหนถึงก่อนคลิปบนถึงก่อน คลิปบนมันถึงก่อน โอ้ โอ้มาจาร์โอ้คลิปหมดแล้วเพื่อนไปขวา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 ด่วนขวาด่วนขวาด่วนคุณแม่คุณแม่คุณแม่ดันไว้คุณแม่ดันมา
เคลียร์หมดเลยว่ะ
คุณแม่ดันมาให้ ตีบ้านตีบ้านตี ตีเข้าไปเออ เอออะไรทำอะไรเพื่อนผมทำอะไรเพื่อนผมงัดแล้วหนึ่งงัดแล้วหนึ่งเรียบร้อยจับเด็กได้หนึ่งคนโอ้โหมันแหวนมันเลี้ยว ทำคลิปบนสวยเพื่อนดันมันเลย ดันมันเลยเพื่อนดันมันเลยจะโซนให้ตรงนี้เอง โอ้โหฟอร์เรนไปแล้วครับหนึ่งโอ้โหชงเชงชงเชง ชงเชงฟอร์เรนถอยมาสวย อย่าให้ไอ้นี่ไป execute เพื่อนเราไม่อย่าไป execute เพื่อนเราโอเคสวย สวย ไม่ระวังว่ะว่า มีสายตาพิฆาตจากฝั่งนู้นงัดงัดเด็กงัดเด็ก
อึ๊ก
นี่
ผมมันปกป้องเด็กว่ะมันปกป้องเด็กว่ะ
ค่อยๆถอยออกมา ค่อยๆถอยออกมา เฮ้ย
มันรับ
ตอนแรกกูจะเอาไปบังกูจะออกไปบังแต่ดูเลือดกูแล้วไม่น่าจะรอด
ไม่น่าใช่ว่ะ
ไม่น่าใช่ ถอยก่อนก็ได้นะพอละ เฮ้ยกูโดนเด็กไล่ฆ่า
สวยสวยสวย
ฝังสองมาดองเข็มรอดไหมโอ้โหเชียร์แล้วไม่รอดชิบหายแล้วไม่มีเพื่อนซ้อน
ไปเลย
ถอยมาถอยมาคุณแม่ถอยมาถอยยาวถอยยาว โอเคว่าต้องกลับบ้านแล้ว ภาพแบบนี้มัน ออกอะไรดีวะชิ้นสุดท้าย ออกรู้ละถ้าจะเผาแรงๆก็ต้อง สร้อยคอสินะ ถ้าอยากจะเผาแรงๆแล้วก็ต้องออกสร้อยคอครับทุกคน ตีตี เอ๊ะหรือว่าเราจะออกไอ้เบอริตอาโกนี่ เพื่อความแบบ burn burn baby burn ออกเบอริตอาโกนี่ดีกว่า ก่อนอื่นเราต้องช่วยเพื่อนก่อน ช่วยเพื่อนหรือขัดขวางเพื่อนในการฆ่าก็ไม่รู้ สวย ฉันว่าฉันอาจจะไม่ได้เวอร์ลิตแล้วล่ะ มาจบก่อนหรือเปล่านะหรือว่าจะทำ double มังกรดีเพื่อน
ไม่ทันแล้วว่าเดี๋ยวเพิ่งก่อนทันเหรอ
เฮ้ยทำ double มังกรได้ไหมอ่ะ ทันปะวะ
มีตัวหนึ่งมั้ยเหรอ
มีตัวหนึ่งอยู่ที่อยู่ ฝากไว้ในกายกูพวกมึงตีกันไหวปะวะ
อาจจะไหวมีฟรี
กูจะ protect มังกรตัวนี้ลั่น กูจะ protect มังกรตัวนี้ ตีเลยเพื่อน น่าจะไหวนะเพื่อน โอเคไม่มีใครยุ่งกับมังกรข้างล่าง กูจะกวนตีนตรงนี้ โอ้ยโดนตันโอ้ย ได้ไหม สวยเพื่อน แล้วก็มาโปรเทคมังกรขวากันหน่อยครับ อย่าตูเลน ที่นี่ไม่ใช่ที่ของเจ้า เจ้าจงมาหนึ่งหนึ่งกับข้ามาใส่เดียวกัน โอ้โห
เฮ้ย ไม่ได้ว่ะมันหนี
มันหนีว่าเอาเด็กก็ได้เอาเด็กก็ได้ เด็กดื้อต้องโดนอะไรนะ บาดแบด Dark Slayer ตัวที่1มาแล้ว Dark Slayer ตัวที่2มาแล้ว เฮ้ย อย่ายุ่งกับ Dark Slayer ตัวนี้โอเค Dark Slayer 2ตัวเฮ้ยเรายืนดูเรายืนดูเรายืนดู เรายืนดู Dark ตีป้อม <laughs> งัดแม่งไม่ไหวแล้วงัดแม่งเลยงัดแม่งเลย เรามายืนดู Dark ตีป้อมกันเถอะนะเพื่อนๆโอ้เจ็บจังวะ โอ้เกือบตาย ตีมันเลยป้อมสวย โอ้โห ธรรมดานะครับนอนๆนอนๆก็ไม่ต้องสืบนะครับว่าใครจะ MVP นะครับ มันก็ต้องเป็นเบาดั้มสายเจาะเวทอยู่แล้วครับนอนๆผมบอกแล้วว่ามันเป็นตัวเมตา7117 เลขสวย มาดูแบบสดๆ คอมเมนต์แบบสดๆ ได้ที่ช่อง PJY Gamer ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ